สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่รักในการปลูกบอนสีนะครับผมวันนี้ตอบคำถามหลายๆท่านนะครับที่สอบถามกันเข้ามาว่าทำอย่างไรถึงแตกกอดีขนาดนี้นะครับสำหรับบอนสีที่ทำไว้นะครับก่อนอื่นจริงๆแล้วนะครับผมผมกับบได้มีเคล็ดลับอีกอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าใช้เวลาการดูแลต่างๆนะครับประกอบกับ มีความรู้ในการทำให้แตกกอดีนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาถ่ายทอดประสบการณ์เพื่อให้ผู้ที่รักบอนสีด้วยกันได้รับชมนะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกเคล็ดลับ บางคนก็สงสัยว่า ทำอย่างไรถึงบอนสีแตกกอได้ดีนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็ ให้ท่านหาบอนที่ลงหัวหรือว่าใบไม่สวยนะครับ มาแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับผมทุกท่านพอแช่น้ำไว้หนึ่งคืนพอผ่านไป หนึ่งถึงสอง วันนะครับเรามา เช็คดูนะครับผมทุกท่าน นี่ครับเพิ่งก็จะแตกเขี้ยวตาเยอะเลยนะครับผม อันนี้นะครับผมจะสังเกตเห็นว่าเขี้ยวตาตรงนี้แหละครับผมที่จะเป็นต้นต่อไปนะครับนี่ครับอันดับต่อมานะครับเราก็ทำการ ตัดต้นหลักออกนะครับแล้วก็จะทำให้ ต้นที่เป็นหน่อนั้นแตกขึ้นรอบข้างเลยนะครับสำหรับหัวที่เราทำการยกยอดไว้นะครับผมเราก็ ฝังสายเอาไว้นะครับผมท่านก็รอการเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับผมนี่ก็บ่ต้องไปกบลึกนะครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมท่านก็บ่อยากให้หัวเพิ่นเน่านั่นเองนะครับผม และก็รอเวลาไปสักหน่อยนะครับหัวเพิ่นก็จะเริ่มงอกนะครับผม นี่ครับมาดูต้นนี้นะครับผมจากหัวเดียวงอกเป็นสี่ห้าต้นนะครับผมเนาะ แล้วแต่บางต้นบางชนิดนะครับผมบางต้นก็งอกหลายบางต้นก็งอกน้อยนะครับ สำหรับใครไม่อยากทำนะครับผมเราก็สามารถที่จะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเพื่อจะให้แตกกอแบบธรรมชาติก็ได้คือกันนะครับเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับผมกว่าจะแตกกอได้นะครับผม อันนี้ยิ่งเป็นไม้ใบแข็ง ยิ่งช้าพอสมควรเลยนะครับผม นี่ครับมาดูต้นนี้นะครับผมอันนี้เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับมันก็แตกกอมาเยอะแต่ว่าจะได้ต้นที่แข็งแรงและก็กัดสีสวยอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมทุกท่าน นี่มาดูต้นนี้กันนะครับผมสำหรับต้นนี้กะบ่ได้ยกยอดนะครับผมนี่ครับตัวนี้นะครับผมเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผมถ้าต้นไหนที่ใบสวยๆผมก็จะเลี้ยงต่อแบบธรรมชาตินะครับผมเพราะว่าจะให้เพิ่นกัดสีสวยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าจำนวนต้นเพิ่นจะบ่เยอะนะครับผมทุกท่านแต่ก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่าสีเพิ่นจะสวยนะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่ว่าสำหรับถ้าจะให้แตกกอดีกะทำตามที่ผมทำให้ดูก็ได้นะครับสำหรับคนที่ เอ่อเข้ามารับชมใหม่นะครับผม สำหรับต้นเล็กๆนะครับที่ผมทำไว้กับงอกคือกันนะครับอันนี้จะบอกในคลิปหน้านะครับผมทุกท่านเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความละเอียด ถ้าต้นเล็กนะครับผมเนาะจะมีความละเอียด อ่อนค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะว่าเพิ่นจะ บางคนทำไม่เป็นนะครับอาจจะต้น เปื่อยและเน่าไปนะครับอาจจะเสียดายนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็ติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะบอกคลิปหน้านะครับผมสำหรับเคล็ดลับว่าทำอย่างไรให้ต้นเล็กๆอย่างนี้รอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับใครเห็นว่าเป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์คอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจในเด้อครับผมแล้วก็จะมีบอนสีอื่นๆที่สวยๆหรือว่าความรู้ต่างๆนะครับมา ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ